ตื่นยังน้องพิมพ์โอ๊ยอะไรเนี่ย น้องพิมพ์ตื่นมาก็ดูซีรีส์เลยเหรอ
อืมโอเคมูลค่ะ
ติดมากเลยซีรีส์เกาหลีเนี่ยดูดีตื่นมายังไม่ทำอะไรก็ดูซีรีส์ละแม่ว่าติดเกินไปละอย่าดูเลยนะดูเยอะเกินไปละ
แคมูลค่ะมันต้องต่อเนื่องอ่ะมันกำลังสนุกขอดูให้จบตอนนี้ก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าถ้าต่อเนื่องแล้วดูต่ออ่ะเดี๋ยวมันก็ต้องต่อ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 ไปเรื่อยๆไม่ได้ทำอะไรทั้งวันดูแต่ซีรีส์เกาหลีไม่เอาค่ะ
แคมูลแต่มันกำลังสนุกเลยหนูขอนะคะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้พอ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 ไม่เอาละไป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 ลุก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 ไปอาบน้ำไปไปไปค่ะไม่เอาทำอย่างอื่นทำอย่างอื่น
ต่อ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 
น้องพิมพ์
โอ๊ยแคมูล
นี่แม่บอกหนูนะว่าไม่ให้ดูซีรีส์ให้ห่างจากจอ iPad แล้วนี่อะไรมาเล่นเกมอะไรเนี่ยที่มือถืออีกแล้วทำตัวอย่างนี้ไม่ได้นะลูกแม่บอกแล้วไงว่าให้ทำอย่างอื่น
แคมูลค่ะแต่ว่าก็ช่วงนี้ค่ะก็กักตัวอยู่บ้านจะไปเล่นที่ไหนจะทำอะไรก็ไม่ได้เลยก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนี่คะ
แต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามาเล่นจอแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยติดอยู่กับจอทั้งวันคือมันไม่ดีไงติดอยู่กับจอทั้งวันน่ะ
งั้นแคมูลจะให้ทำอะไรเหรอคะ
ทำอะไรหรอ ไม่รู้อ่ะแต่ว่าหนูก็ต้องทำหากิจกรรมทำสิหากิจกรรมทำที่มันไม่ใช่แบบมือถือกับ iPad อ่ะไม่รู้แหละหนูต้องหากิจกรรมทำอย่างอื่นน่ะจะพูดยังไงให้หนูเข้าใจเนี่ย เฮ้ย น้องพิมพ์ น้องพิมพ์เป็นอะไรลูกน้องพิมพ์ เป็นอะไรอ่ะเอ้าร้องไห้ทำไมใหญ่เลยอ่ะ
แม่
เป็นอะไร
ไม่เข้าใจหนู
อะไรนะแม่ไม่เข้าใจ
แม่ไม่เข้าใจหนู
แม่ไม่เข้าใจหนูเรื่องอะไรไหนเดี๋ยวบอกใจะเย็นๆร้องไห้ทำไมไหนไหนบอกแม่สิ
ที่แม่ว่าหนูก็แปลว่าแม่ไม่เข้าใจหนู
แม่ว่าหนูก็แม่หวังดีอ่ะโอ้ไม่ต้องร้องไห้
แม่ไม่เคยเข้าใจหนูเลย
แม่ไม่เคยเข้าใจหนู น้องพิมพ์ น้องพิมพ์ไม่เข้าใจแม่เลยอ่ะแม่หวังดีอ่ะ บทความของคุณหมอเหรอ วิธีการเลี้ยงลูกไหนอ่านสิ ลูกไม่ต้องการให้ใครมาบังคับเราควร เข้าใจเขาเล่นสนุกเป็นเพื่อนเขาฮะ คอยชี้แนะ และเข้าใจในสิ่งที่ลูกคิดเหรอ
เล่นในแพดก็ไม่ได้ เล่นโทรศัพท์ก็ไม่ได้ เอาโปเกมอนการ์ดออกมาเล่นดีกว่า การ์ดเราไม่เบาเลยนะเนี่ย มีสวยๆตั้งหลายใบเนี่ยเฮ้ยนี่ชอบการ์ดนี้ที่สุดเลย โอ้
น้องพิมทำอะไรอยู่เนี่ยลูก อ๋อเดี๋ยวเก็บทำไมคะเก็บทำไมคะ
ขอโทษค่ะหนูไม่เล่นแล้วก็ได้ค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะเล่นสิทำไมต้องขอโทษอ่ะลูก
ก็ แค่ โปเกมอนการ์ดเล่นได้เหรอคะ
ฮะ ได้สิคะทำไมจะไม่ได้ล่ะโอ้โหนี่โปเกมอนการ์ดหนูสวยๆทั้งนั้นเลยนี่มีหน้าแม่นะเห็นหนูมีโปเกมอนการ์ดเยอะแยะแม่ก็ไม่ได้สังเกตนะว่ามันจะสวยอย่างเงี้ย มีคุณค่าน่าสะสมจริงๆมิน่าหนูสะสมไว้เยอะแยะเลยเนาะ
ใช่ค่ะที่หนูสะสมก็เพราะแบบนี้เลยค่ะการ์ดดูสวยมากมีคุณค่าน่าสะสมค่ะแต่
สวยมากเลยอ่ะ
ช่วงนี้ค่ะโควิดก็ต้องกักตัวอยู่บ้านใช่ไหมคะก็เลยไม่ได้ออกไปเล่นกับเพื่อนเลยค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรแค่เอาออกมาวางเรียงก็ happy มีความสุขแล้วล่ะค่ะ
หรอเอางี้มาหนูออกไปเล่นกับเพื่อนไม่ได้โปเกมอน
ค่ะ happy แล้ว
card game ใช่ไหมก็มาเล่นกับแม่สิ
อ๋อฮะ
ใช่
เราแค่มันเล่นเป็นเหรอคะ
หนูก็สอนสิคะนี่แม่ว่านะมันน่าสนุกออกแม่เคยเห็นหนูเล่นกับเพื่อนแวบๆแม่ว่าแม่ต้องเล่นได้ อ่ะงั้นหนูมาสอนแม่เล่นดีไหมคะมาเล่นกับแม่
ได้เลยค่ะเคมูลพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะสอนได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ โปเกมอน เทรดดิ้ง การ์ดเกมนะคะคือเกมที่เราใช้โปเกมอนตัวที่เราชอบนะคะมาต่อสู้กันค่ะ
เหรอคะ
แรกเริ่มนะคะเราจะต้องมีโปเกมอน trading card starter deck ก่อนนะคะซึ่งแคมูลมีหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
ไม่มีเด็กจิ๋วมี2 deck เดี๋ยวให้แคมูลยืมอันนึงค่ะที่แคมูลถืออยู่นี่นะคะทั้งหมดมี60ใบค่ะแล้วมันก็ประกอบไปด้วยการ์ดโปเกมอนการ์ดเทรนเนอร์และก็การ์ดพลังงานในจำนวนที่สมดุลกันดีค่ะแถมยังมีโปเกมอน V สุดแกร่งรวมอยู่ด้วย1ใบแน่นอนนี่คือสิ่งที่เพิ่มมาจาก deck ธรรมดานะคะ
อ๋อเนี่ยเหรออ่ะนี่ไงแม่ก็มี EVV อ่านี่เดี๋ยวนะเมื่อกี้แม่เห็นแวบๆนี่แล้วแม่ยังมีตัวนี้ด้วยอ่ะคืออะไรคะ
ใช่ค่ะ
EVV Max ค่ะ
แคมูลคะ แคมูลโชคดีมากเลยนะคะก็คือจะมี V อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าใครโชคดีนะคะบาง
ค่ะ
deck ก็จะได้ V Max แบบนี้ค่ะ
อ๋อนี่แสดงว่าเด็กมีพิเศษมากๆเหรออ๋อไม่ใช่ว่าจะได้กันทุกเด็กนะบางเด็กเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะแคมูลโชคดีไงคะ ใช่ค่ะ
เอ้ยดีดีดี
แคมูลค่ะหนูมีอะไรจะโชว์ค่ะนี่ค่ะ
อุ้ยคืออะไรอะคะ
นี่คือ booster pack นะคะหอกหิมะขาวและภูตทมิฬค่ะ
คืออะไรอะคะ booster pack
มันคือการ์ดเสริมที่เราสามารถไปหาซื้อมาต่างหากเพื่อมาเสริมทัพของเราให้ deck ของเราแข็งแกร่งขึ้นค่ะอย่าง booster pack หอกหิมะขาวและภูตทมิฬนี้เขาก็จะมีโปเกมอนบัตเด็ก VMAX ร่างขี่ม้าขาวและร่างขี่ม้าดำ
อ๋ออันนี้ขี่ม้าดำ
ซึ่งโปเกมอนบัตเด็ก VMAX เนี่ยค่ะมีความแข็งแกร่งสุดๆด้วยนะคะอันนี้เป็นของใหม่มากๆเลยนะคะแค เขาเพิ่งวางขายวันที่ 28 พฤษภาคมนี้เองค่ะ ใครที่อยากเสริมทัพตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้น ก็สามารถไปหาซื้อมาไว้ได้ค่ะ
โอ้เหรอคะโหดีมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ต่อไปเด็กจิ๋วจะสอนวิธีการเล่นแล้วนะคะการ์ดเนี่ยก็จะมีอยู่
เอาค่ะพร้อมค่ะ
3 ประเภทนะคะก็คือการ์ดโปเกมอ
ค่ะ อา
น
ค่ะ
การ์ดพลังงาน เอาไว้ติดกับโปเกมอนเพื่อที่จะใช้ท่าต่อสู้ค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะๆๆเข้าใจแล้วค่ะ
นี่ค่ะแล้วก็นี่ค่ะการ์ดเทรนเนอร์ค่ะ เอาไว้เป็นตัวช่วยในการเล่นค่ะขั้นตอนแรกเป่ายิงฉุบก่อนเลยค่ะ เป่ายิงฉุบ อย่างนี้คนที่ชนะก็จะได้เลือกว่าจะให้ใครเล่นก่อน หนูชนะ งั้นหนูเล่นก่อนละกันค่ะ
อาได้ค่ะ
สับการ์ดให้ละเอียดก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็วางไว้ที่ตำแหน่งสำรับการ์ด จั่วการ์ดขึ้นมา7ใบ และดูว่ามีการ์ดโปเกมอนพื้นฐานอยู่ในมือหรือเปล่า
โอเคค่ะ
ถ้ามีเราก็เลือกโปเกมอนพื้นฐานคว่ำไว้ที่ตำแหน่งต่อสู้ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะนี่
ถ้ามีโปเกมอนพื้นฐานตัวอื่นอีก เราก็สามารถคว่ำไว้ที่ bench ของเราได้เช่นกัน
อาแม่มี
และเราก็หยิบการ์ดด้านบนสุดของสำรับการ์ดมา6ใบ แล้ววางคว่ำไว้เป็นการ์ดรางวัล เริ่มการ battle หงายการ์ดบน bench ทั้งหมด จั่วการ์ด1ใบ ติดพลังงานให้โปเกมอน เนื่องจากเป็น turn แรกของคนเล่นก่อน ก็เลยไม่สามารถใช้ท่าต่อสู้หรือการ support ได้ เพราะฉะนั้นจบ turn
Turn แม่แล้วนะคะ
แคมูลจั่วการ์ด1ใบเลยค่ะ
ได้ค่ะ น้องพิมพ์คะแล้วยังไงต่อลูก
ไหนหนูขอดูการ์ดหน่อย
นี่ค่ะแม่มีอันนี้
อย่างนี้แคมูลต้องเอาการ์ดพลังงานติดที่น้องแมวเลยค่ะ เพราะว่าน้องแมวจะสามารถโจมตีได้ในการ์ดพลังงานเดียว
อ๋อ
เนื่องจากอยู่ที่ bench เราไม่สามารถโจมตีได้ถูกไหมคะ ก็ต้องใช้การ์ดนี่ค่ะ
ค่ะ
เอาสับเปลี่ยน
Trainer item เนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ สับเปลี่ยนการ์ดโปเกมอนเลยค่ะ
อ๋อ Trainer item สับเปลี่ยนโปเกมอน ก็สับอย่างนี้เลยโอเค แล้วนี่ก็จะขึ้นไปอยู่ตำแหน่งที่โจมตีได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เคมูลเอาการ์ดเทรนเนอร์ที่ใช้แล้ววางตำแหน่งทิ้งการ์ดเลยค่ะ
อาโอเคค่ะ
ในแต่ละ turn เนี่ยค่ะ แคมูลจะใช้ item กี่ใบก็ได้
อะอย่างงี้แม่ก็โจมตีท่าลูกเตะแมวเหมียวได้แล้วสิคะ
ใช่ค่ะ หนูได้มา10ค่ะ
แล้วยังไงต่อคะเนี่ย
เมื่อแคมูลโจมตีแล้วก็จบ turn ค่ะ แปลงร่าง
ฮะมีแปลงร่างด้วยแปลงร่างคืออะไรคะ
ก็มันจะเก่งขึ้น มีท่าโจมตีที่แรงขึ้
โอ้โฮ
น ใช้การ์ด support ฮอปจั่วการ์ด3ใบจากสำรับการ์ดไฟเรา 1 2 3
เอ๊ะการ์ด support นี่แตกต่างจากการ์ด item ของแม่ยังไงอะคะ
การ์ด item สามารถใช้กี่ครั้งก็ได้ใน turn แต่ว่าการ์ด support เนี่ยสามารถใช้ได้ครั้งเดียวใน turn ค่ะ ซึ่งแน่นอนการ์ด support ดีกว่าการ์ด item ค่ะ โอเคจบ turn
ต่อมาตามแม่นะโอเคแล้วเนี่ยแม่เล่นเป็นละเดี๋ยวจั่วเลยค่ะ
ค่
เริ่มสนุกแล้วจั่วการ์ด1ใบ ติดการ์ดพลังงานให้น้องแมวอีกนะคะ คราวนี้แม่ก็จะสามารถใช้ท่าโจมตีกรงเล็บฉีกร่าง นี่ 120 damage ไปเลยค่ะ 1 หูอีกแค่ 30 หมดสภาพแล้วตาหน้าแม่จะต้องได้หยิบการ์ดรางวัล แล้วถ้าการ์ดรางวัลหมดนี่คือแม่จะเป็นผู้ชนะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าแคมูลอย่าเพิ่งดีใจไปค่ะ มันยังไม่จบค่ะ เธอหนูแล้วนะคะ จั่วการ์ดเลย ติดการ์ดพลังงาน แล้วก็โจมตีด้วยท่าสกาบี damage 200
ทีเดียวโดน200เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เอาอย่างนี้แม่ก็หมดสภาพเลยสิ
หมดสภาพใช่ค่ะ หนูได้หยิบการ์ดรางวัล1ใบนะคะ
อ้าวแล้วแม่ทำไงต่อ แม่ไม่มีโปเกมอนเหลือแล้วว่ะ
ใครไม่มีโปเกมอนในสนามแล้วก็ถือว่าแพ้ไปเลยค่ะ <laughs> เย้
แพ้เลยเหรอ โอ้
เฮ้ยแต่แคมูลก็ถือว่าเก่งนะคะเนี่ยเล่นครั้งแรกได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้วค่ะ
โห เหรอ อุ้ยสนุกมากเลย เอาขอแก้มืออีกทีได้ไหม
โอ๊ยไม่กลัวหรอคะ
อยากเล่นอีกอยากเล่นอีกสนุกมากเลย
ไม่กลัวแพ้หรอคะ
ไม่กลัวคราวนี้รู้แล้วรู้ทริคแล้วเดี๋ยวเล่นใหม่เล่นใหม่เลยค่ะ
เอาอีกรอบค่ะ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  ได้ค่ะ แคมูลตอนนี้เล่นเก่งขึ้นเยอะเลยนะคะ
ไม่ได้สิเธอหนูแล้วค่ะ
ค่ะติดการ์ดพลังงานโจมตีด้วยท่าปริซึมเร
เท่าไหร่คะเนี่ย
แคมูลค่ะ
20
ใช่ค่ะ ตัวนี้ 20 แล้วก็โปเกมอนข้างหลังของแคมูลนะคะ2ตัวจะ
20
damage 20 ด้วยค่ะ
จริงเหรอ
2 ตัว2ตัวค่ะ
อุ้ย
เป็นยังไงล่ะคะแคมูล
อุ้ยอย่างนี้2ตัวนี้ของแม่ก็หมดสภาพไปแล้วอะดี
ใช่ค่ะ หมดสภาพ2ตัวหนูหยิบ2ใบ
โอ้ยหยิบกันรางวัล2ใบ
แคมูลค่ะถ้าเกิดว่าหนูทำให้ VMAX ตัวนี้ของแคมูลหมดสภาพได้ค่ะหนูจะสามารถหยิบการรางวัลได้3ใบนะคะซึ่งหนูก็จะชนะค่ะ จบเธอ
คอยดูนะตามแม่ละไม่ยอมแพ้หรอก ติดการ์ดพลังงานใช้ท่าโจมตีกิกกะอ้อมกอดนี่ทำ damage 150 150ทั้งหมดรวมเป็น220หมดสภาพแล้วเย้ นี่ วีหมดสภาพแม่ได้หยิบการ์ดรางวัล2ใบซึ่งแม่เหลืออยู่2ใบฉะนั้นตานี้แม่ชนะเลิศ
เป็นไปไม่ได้หนูไม่น่าสอนแคมูลเลย
ทำไมอะคะ
ก็พอหนูสอนแคมูลก็จะชนะหนูนี่ไงคะ
โถ่เอ้ย
แคมูลคะว่าแต่ทำไมแคมูลถึงเล่นเก่งขนาดนี้คะเนี่ย
แม่ว่าโปเกมอน card game เนี่ยนะเล่นไม่ยากนะคะแล้วอีกอย่างเนี่ยแม่เป็นผู้ใหญ่นะคิดอะไรรอบคอบกว่าเด็กไงหนูก็ต้องเล่นกับแม่บ่อยๆไงฝึกฝนฝึกฝนแล้วหนูก็จะแบบว่ารอบคอบมากขึ้นแล้ววางแผนต่อไปหนูก็จะเก่งขึ้นเลยค่ะ
แล้วพอขึ้น ดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะแคมูล
อ้าวขอบคุณทำไมอะลูกแม่สิต้องขอบคุณหนูที่หนูช่วยสอนให้แม่เล่นเป็นค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณที่แคมูลเข้าใจหนูไงคะ
อ๋อโอเคค่ะ